ฮัลโหล มื้อนี้สิมา เย็บอันนี้ให้เบิ่งเด้อค่ะ ใส่ซิป เป็นซิปยาว เนี่ยค่ะ เป็นซิปยาวจ้ะ เนี่ยเลาะออกมาแล้ว นี่ค่ะ มาค่ะ มื้อนี้สิมาหัด พาใส่ ชุด ซิปชุดหมีอะค่ะ ซิปชุดหมียาวเด้อจ้ะเด้อ มาเลย ครั้งแรกอะ แกะออกก่อนเด้อค่ะ แกะซิปชุดหมีออกก่อน เตรียมซิปนี่ค่ะ ซิปยาวเด้อเนี่ย เนี่ยค่ะ ซิปยาวค่ะ ซิปเหล็ก ให้เพิ่นอย่างดี เนี่ยค่ะ ในลักษณะนอนหงายเด้อค่ะ ให้หัวซิปนี่ลงมาข้างล่าง โอ้ เป็นแบบนี้อ่ะ เบิ่งตามแบบกันแล้วกันค่ะ หม่องคอเสื้อเด้อค่ะเนี่ยหม่องคอเสื้อเนี่ย นี่หม่องคอเสื้อ หม่องคอเสื้อหม่องคอเสื้อ หลังจากใส่ยาวมาเลยเด้อค่ะ แล้วบัดนี้ก็มาเบิ่งฝั่งนี้ฝั่งนี้มาเบิ่งข้อเสือ คือห้อยเก่าเขาอยู่ไสอะค่ะ ห้อยเก่าเขาอยู่ไสก็ใส่ขึ้นนะคะระดับเดียวกันซ้ายขวานำเด้อเนี่ย อันนี้อีกฝั่งหนึ่งเบิ่งทางนั่นมันระดับใดก็ให้ใส่ซ้ำกันนะคะ เนี่ยค่ะ ระดับเดียวกันเด้อจ้ะเด้อ กับฝั่งนั้น ก็บ่มีหยังยากหยังง่ายอะค่ะ เนี่ย หม่องข้อเสียเด้อหม่องเนี่ยระดับเดียวกันเด้อกับฝั่งนั้น นี่ค่ะ ระดับเดียวกันค่ะมาตามห้อยเก่าที่เขาเลาะออก เห็นชัดบ่จ้ะ ตามห้อยเก่าเด้อ ย่ำๆให้มันหนาๆให้มันแน่นๆนี่แหละค่ะ บึ๊บนี่ เนี่ยค่ะ แล้วก็ หลังจากเขาเย็บทั้งสองข้างมาตามระดับแนวเดียวกันที่เขาเลาะซิปออกแล้ว เขาก็มาลูดเบิ่งว่ามัน ใส่ได้บ่ เนี่ยค่ะ หม่องใดบ่งามก็แก้เด้อจ้ะ สิพาใส่ ใส่ซิปให้ลูกค้า ใส่ซิปยาว ระดับเก่าเขาแล้วล่ะค่ะ นี่ แล้วเราก็มาหูดขึ้นมาเบิ่ง หูดได้พอดีเราก็โอแล้ว เนี่ยค่ะ ตัดที่ได้ เนี่ยค่ะ ขั้นตอนก็บ่ยากดอก เปลี่ยนซิปชุดหมี เฮาเลาะซิปเก่าออกมาแล้ว อันนี้ก็ตัดขี้ด้ายอยู่เด้อค่ะ คือเวลาเฮาอัน เนี่ยค่ะ เนี่ย เห็นบ่ ตามฮอยเก่าที่เฮาเลาะออกอะค่ะ ว่ามันอยู่ระดับใด เนี่ย มันก็พอใส่แล้ว ให้สังเกต ให้สังเกตเด้อจ้า อันนี้ เนี่ย เห็นบ่ อันนี้ก็สิเป็นช่องอิหยังเพิ่น ช่องชิงช่องของพวกผู้ชาย โอ้ย เดี๋ยว รูดนี้ลงมาก่อน เนี่ยค่ะ เฮาก็เช็คความเรียบร้อยก่อนส่งลูกค้านะคะ ว่าเฮาเย็บตรงไหนบ่ดี เฮาก็งาน DIY เนาะ ส่วนมากก็จะเบิ่งว่าเฮาเฮ็ด เนี่ยค่ะ สังเกตเด้อ อันนี้สิอยู่นี่ อันนี้สิอยู่ในค่ะ อันนี้สิอยู่ริม ฝั่งนี้สิอยู่ริม ฝั่งนี้สิอยู่ข้างในค่ะ คือจะต้องเป็นปกของอันนี้เด้อ อันเนี้ยชิดริมได้ เพราะว่าฝั่งนี้จะหลบมุมอยู่ข้างในค่ะ แต่อันนี้ก็จะเป็นปีก เนี่ย เห็นบ่นี่ เวลาใส่แล้วให้ได้เป็นปีกจั่งซี้เด้อ วิธีคิดน่ะ เนี่ย อันนี้ริมได้ ฝั่งนี้ริมได้ อันนี้จะเป็นปกก่อน เว้นระยะห่างนิ้วหนึ่ง เนี่ยค่ะ เพราะว่าเวลาใส่มาแล้วเขาจะเป็น เนี่ยค่ะ เห็นบ่ เขาสิเป็นปก ปกได้ เนี่ย เห็นบ่ มันสิมีปีกอยู่นี่ หม่องนี้ก็ชิดริมได้ค่ะ เนี่ย เห็นบ่ หม่องนี้ริมเลย บ่เป็นหยัง แต่หม่องนี้ต้องไว้ปกค่ะ มาทะลุตรงนี้ เห็นบ่เนี่ย เนี่ย มันสิเป็นปกอะค่ะ ให้เหลือเป็นปก ข้างนี้เด้อ นี่ล่ะ เทคนิคค่ะ แล้วก็เช็คเบิ่ง บัดนี้สิแล่นอันนี้เด้อค่ะเด้อ กันมันหลุดให้ลูกค้า งาน DIY เนาะ หลังจากเปลี่ยนซิป ก็สิแล่นตะเข็บให้เพิ่นทั้งโตจ้ะ ขออนุญาตเปลี่ยน สีอันนี้เพิ่นสีหยังล่ะสีครีม เดี๋ยวเปลี่ยนสีได้แป๊บหนึ่งค่ะ ใส่สีนี่ อันนี้แผ่นสะท้อนแสงแบบนี้เด้อจ้ะ มันสิหลุด เฮากะเย็บติดไว้ให้เพิ่น เนี่ยเส้น หลังจากใส่ซิปหม่องใดบ่ดีก็ซ่อมแซมอะค่ะ ยิบ อันนี้หม่องวงแขนเด้อค่ะ วิธีเย็บของ somsa กะม้วนแขนเข้ามาเลย แล้วก็เย็บเป็นวงเป็นวงให้เพิ่น เป็นวงในแขนนี่แหละค่ะ เทคนิคการเรียนอันนี้ กันสะท้อน เดี๋ยวมันสิหลุดของเพิ่นนะคะ ไหนๆได้มาแล้วก็เย็บให้มันดีๆโลด เนี่ยค่ะ หลังจากที่เฮาม้วนลักษณะ <laughs> เบิ่งดู ช่างซาก่อแขนเสื้อเข้ามาเย็บโลดเด้จ้ะ เนี่ยเห็นบ่ เย็บให้มันทับได้อีกเส้นหนึ่งอะค่ะ เพื่อความทน เพราะว่าเพิ่นเป็นผ้ามา DIY เป็นผ้าที่แบบว่าใช้งานแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็อยาก อันนี้เห็นมัน นี่เปลี่ยนซิปใหม่แล้ว แล้วเฮาก็อันตัวใดบ่ดี ตัวเนี่ย เห็นบ่ ตัวเนี่ย ตัวแช็กแช็กเนี่ย เฮาก็เปลี่ยนเด้ค่ะ เพราะว่า modify เนาะ หม่องใดนี่ก็ปาให้เพิ่น เย็บเส้นกันสะท้อน ให้เบิ่งพร้อมนะคะ แล้วก็ข้างใดอีก แขนข้างนี้อีก เนี่ยค่ะ แขนอีกเด้ ฝั่งนี้ เนี่ย ม้วนที่แขนโลดเด้อค่ะ อันนี้ช่างซาบ่ไปฉีกผ้าส่วนใดค่ะ ม้วนเข้าไปที่ปลายแขน เย็บวนไปนำแขนเสื้อนั่นล่ะค่ะ สิเฮ็ดให้เบิ่งว่างาน DIY มันมีหยังแหน่ แล้วก็เลื่อนมาเส้นที่สอง ก็เย็บวนคือกันล่ะค่ะ เย็บวนมา แล้วบัดนี้ก็มาปลายขาเด้อค่ะ เห็นบ่อันนี้ช่วงปลายขาเด้อนี่ ปลายขาสร้างซากะ สอดมาในขานี่เลยค่ะ เนี่ย ปลายขามันสิใหญ่วงใหญ่กว่าแขน มันก็เย็บง่ายค่ะ ปลายขาเลย เนี่ยค่ะ ดึบ เห็นปะเนี่ย มาออกมาเนี่ย เพิ่ม2 เซนค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ เนี่ยค่ะ บอดีเฮากับปางเสียเห็นบ่ห้อยมันขาด พอปาแล้วเฮาก็วิ่ง พอปาแล้วก็วิ่งค่ะ วิ่งบ่ให้หลุด เนี่ยค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ วิ่ง แล้วก็มองปลายใดที่มันหือคุยกับ แซกเก็บให้เพิ่นค่ะ วิธีเย็บแต่งผ้า ถ้า มันขุย นี่แหละค่ะ ขั้นตอนการทำงานสัวสิได้สุดหนึ่งสุดหนึ่งเด้อค่ะ เนี่ย แต่งให้เพิ่น หม่องใดบ่ดีก็ DIY ให้เพิ่น ตะเข็บตรงใดบ่ดีก็เย็บมาค่ะ ถ้าคนมักก็สิแบบว่า ก็สิมีความสุขในสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดเด้อ นี่ค่ะ เย็บตะเข็บแป๊บนึงจ้ะ ตะเข็บเพิ่งเห็นว่าปีก็เลยสิแลนให้เพิ่น Lifestyle by somsa แชร์ไอเดียจ้า ตะเข็บใดบ่ดีก็เย็บไปให้เพิ่นพร้อมเลยค่ะ เรียบร้อย นี่ส่วนสิได้ชุดหนึ่งเด้อค่ะ หม่องใดบ่ดีก็เย็บ หม่องใดบ่ดีก็ปะจั่งซี้นะคะ เนี่ย หม่องใดขาดก็ปะจั่งซี้แหละ zip แตกก็ต้องเปลี่ยนนะคะ เนี่ย ใส่ซิปเหล็กให้เพิ่น บิ๊บ เนี่ย ตรงนี้อย่าลืมเด้อค่ะ ตรงนี้จะไว้เป็นปีก ข้างนี้ชิดริมได้ฝั่งหนึ่ง เบิ่งตามห้อยเก่าอะค่ะ นี่แหละค่ะ งานแต่ละมื้อก็เช็ค เนี่ยแหละค่ะ อยากจะให้เฮ็ดคลิปใดเบิ่งให้เบิ่งกะคอมเมนต์มาเด้อค่ะ มื้อนี้กะใส่ซิปยาวชุดหมีแบบละเอียดให้เบิ่งแล้วค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip ค่ะสำหรับคนที่รักงานเย็บด้วยกันนะคะ ก็จะมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ Love you love my friend.